อ้าวช่างตาลทำอะไรครับ
เปลี่ยนยางครับ
เปลี่ยนยางอ่ารถใครนี่รถใคร อ่ารถเสียการนะฮะวันนี้ การวันนี้ไม่ได้ไปเรียนใช่ไหม
ออนไลน์ครับออนไลน์
เออเรียนออนไลน์ เนี่ยแหละคันนี้ว่าจะขายจริงไหมหนึ่งหมื่นอ่ะ ไม่ใช่หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช่ไหมเออบาทเดียวถึงหนึ่งหมื่น มีเล่มพร้อม มีชุดโอนพร้อมใช่ไหม นั่นไงไหนเล่มอยู่ไหน โอ้ เสียการนะฮะมีเล่ม โอ้นี่นะครับไม่ใช่ธรรมดา พกแต่อะไรนี่ ไอโฟน ใช่ไหมนี่ นี่เสียการนะฮะแหมร้ายกาจ แหม นี่ขนาดแบงค์พันนะฮะยังไว้แบบแบบนี้เลย โทรศัพท์พก ไอโฟน ทีละสองเครื่องเลยใช่ไหมนี่ อันนี้อันนี้ข้าวหลาม อ่านี่เล่มเขียวนะฮะ อ่าเอา พี่ๆน้องๆนะครับใครสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับ เวฟคันนี้ปี สองพันสิบสี่ เก้าร้อย เฮ้ย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะรีบเลยนะฮะสนใจติดต่อได้ทาง ทอเรซซิ่งช็อปนะฮะ ปอน สนใจไหม ฮะ นี่ตอนนี้เปลี่ยนยางนะฮะ การจะไปเอา พี ซี เอ็กซ์ ใช่ไหม นี่ธรรมดาที่ไหนนะฮะ อ่าช่างทีนยืนนั่งยิ้มนะครับนี่อยากได้แต่ไม่มีเงินซื้อนะฮะ อ๋อมีอะไรไงแต่ปอนแต่พี่ปอนสนใจไหม
มีแล้วไง
อ๋อ นี่สนใจนะครับ อ่าสนใจนะครับทักได้เลย อ่าสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ